สวัสดีค่ะจ๋า Tarot สวัสดีคนที่ผ่านมาเจอคลิปนี้นะคะ วันนี้จ๋าจะพาคนที่ผ่านมาเจอคลิปนี้ มาทำ random ในหัวข้อ รักทางไกลสุดท้ายจะเป็นยังไงสำหรับใครที่มีความรักความสัมพันธ์ทางไกล ไม่ว่าจะเป็นต่างประเทศต่างจังหวัดต่างอำเภอ หรือในตอนนี้อยู่ในความสัมพันธ์หรือตัดจบเลิกลากันไปแล้ว เรามาดูบทสรุปกันนะคะว่าสำหรับความรักทางไกลของคุณสุดท้ายแล้วบทสรุปความรักความสัมพันธ์มันจะเป็นยังไง แต่ก่อนอื่นเรามาดูพลังงานของคนที่ผ่านมาเจอคลิปนี้กันก่อนนะคะว่า พลังงานของคนที่ผ่านมาเจอคลิปนี้เป็นพลังงานแบบไหนและมันใช่พลังงานของคุณไหม ตัวคุณยังไม่สามารถหลุดพ้นจากความคิดถึงนึกถึง คนในความสัมพันธ์ของคุณนะคะ ถึงแม้ว่าในตอนนี้คุณกับเขาอาจจะเลิกลากันไปแล้ว แต่คุณยังไม่สามารถ move on ได้ คุณยังคิดถึงเขา แต่คุณก็มีข้อจำกัดต่างๆ นานาที่ไม่สามารถติดต่อเขาไปได้ หรือไม่สามารถพูดคุยกันได้ในตอนนี้ ค่อนข้างชัดเจนนะคะว่าคุณยังอยู่ในภาวะเศร้า ซึม เสียใจ และผิดหวังกับความรักที่มันจบไป ดังนั้นพลังงานของคนที่ผ่านมาเจอคลิปนี้เป็นพลังงานของคนที่ยังไม่สามารถ move on ไม่สามารถพาตัวเองออกจากความเสียใจได้ คุณยังอยู่กับความเสียใจและยังไม่สามารถดึงตัวเองออกมาจากจุดๆนั้นได้ และอุปถัมภ์คุณยังรอคอยโอกาสจากใครบางคน คุณยังเฝ้าฝันและเฝ้าหวังนะคะว่าคนคนนั้นจะติดต่อคุณมา และมามอบโอกาสให้กันและกันอีกครั้งหนึ่ง นี่คือพลังงานของคนรอ คนรอการกลับมาของใครบางคน ถ้าหากใช่ก็ไปกันต่อกับจ๋านะคะ แต่ถ้าไม่ใช่เลื่อนผ่านดูคลิปอื่นได้นะคะ ต่อไปเรามาดูกันนะคะว่าบทสรุปสุดท้ายของคุณกับเขาที่มีระยะทางและความไกลเข้ามาคั่นกลางสุดท้ายแล้วมันจะเป็นไปในทิศทางไหน เรามาดูกันนะคะ คุณอาจจะรู้สึกว่าความสัมพันธ์ของคุณกับเขาในตอนนี้ มันถึงจุดจบไปแล้ว มันถูกตัดสินไปแล้วด้วยเหตุผลทั้งฝั่งเขาและฝั่งคุณ มันเลยมีการตัดจบเลิกลากันไป และต่างคนต่างก็มีเหตุผลของตัวเอง ตัวคุณเองก็มีเหตุผลของตัวคุณ ที่ไม่สามารถทำให้ความสัมพันธ์นี้มันไปต่อได้ ส่วนตัวเขาเขาก็มีความสัมพันธ์มีเหตุผลของเขาที่ไม่สามารถไปต่อในความสัมพันธ์นี้ได้เหมือนกัน และในวันนั้นคุณกับเขาต่างใช้อารมณ์พูดคุยกัน โดยไม่ได้บอกเหตุผลที่แท้จริงและความรู้สึกที่แท้จริงของตัวเองให้กันฟัง ว่าเพราะอะไรเหตุผลของคุณมันถึงทำให้เราไปต่อไม่ได้ และเพราะอะไรเหตุผลที่เขามีมันถึงทำให้คุณกับเขาไปกันต่อไม่ได้ แต่จริงๆแล้วความสัมพันธ์ของคุณกับเขามันเป็นความสัมพันธ์ที่ยังสามารถพัฒนากันไปต่อได้นะคะ เขายังอยากกลับมาทำให้ทุกสิ่งทุกอย่างมันดีขึ้น จะมองเห็นความพยายามความตั้งใจของเขาที่อยากกลับมาเติมแต่งความรักความสัมพันธ์ครั้งนี้ ระหว่างคุณกับเขาเพื่อทำให้มันเดินหน้าต่อไปได้ ไม่ว่าในวันนั้นเหตุผลที่มันเลิกลากันมันมาจากอะไรก็ตาม แต่เขารู้สึกว่าคุณกับเขาเจออุปสรรคปัญหาต่างๆนานามาด้วยกัน และผ่านอุปสรรคหลายๆอย่างมาด้วยกันได้แล้ว ทำไมโค้งสุดท้ายที่จะมีความเข้าใจกันมากขึ้น เพื่อนำไปสู่ปลายทางที่วาดฝันและวาดหวังกันเอาไว้ทั้งสองคน มันถึงได้มีอุปสรรค แต่ถ้าถามจริงๆแล้วใจของเขาเขายังกลับมา อยากกลับมานะคะ ชัดเจนค่ะจ๋ารู้สึกว่าสุดท้ายแล้วความสัมพันธ์ของคุณมันยังจะไปต่อได้ และตัวของเขาคนนั้นจะเป็นคนที่ปลดล็อกความสัมพันธ์ ปลดล็อกปัญหาและอุปสรรคต่างๆนานาเพื่อคุณ เพื่อทำให้ความรักของคุณกับเขามันไปต่อได้ ดังนั้นในไพ่ใบที่3นี้ค่อนข้างชัดเจน จริงๆมันชัดเจนแต่ใบที่2แล้วนะคะ ใบที่2กับใบที่3มันตอบ topic ของเราในวันนี้ได้ บทสรุปความรักความสัมพันธ์ที่เป็นทางไกลครั้งนี้ เขาจะกลับมาปลดล็อกและแก้ไขปัญหาต่างๆด้วยตัวเขาเอง เขาจะจัดการปัญหาของฝั่งเขาไม่ว่าจะเป็นเรื่องนิสัย อุปสรรคในเรื่องของระยะทางหรืออะไรก็ตาม เพื่อทำให้ความรักความสัมพันธ์ของคุณกับเขามันสามารถพัฒนาไปสู่จุดที่จะเป็นครอบครัวและสามารถใช้ชีวิตร่วมกันได้ ที่ผ่านมาทั้งตัวคุณและตัวเขาอาจจะมีความไม่เชื่อมั่นในกันและกัน เพราะว่าการที่คุณกับเขาอยู่ห่างไกลกัน ดังนั้นอาจจะมีข่าวลือหรือเรื่องที่คุณเข้าใจผิด คุณไปเห็นแล้วคุณคิดเองเออเอง มันทำให้คุณคล้อยตามในสิ่งที่คุณเห็นหรือสิ่งที่คุณได้ยิน จนบางครั้งคุณก็มีอารมณ์โกรธ อารมณ์โมโห อารมณ์เกลียดเขา โดยที่คุณยังไม่ได้ถามเหตุผลที่แท้จริงเลยว่าเขาทำจริงไหมหรือเขาทำไปเพราะอะไร ส่วนตัวเขาเอง คนเราต่อให้รักกันมากแค่ไหน แต่ถ้าเจอความระแวงกันตลอดเวลา สุดท้ายความอดทนมันก็หมดลงนะคะ เพราะฉะนั้นการกลับมาในครั้งนี้ถ้าหากคุณยังคาดหวังว่าความสัมพันธ์มันจะไปต่อได้ คุณต้องพยายามเชื่อมั่นในตัวเขา เจอปัญหาหรือได้ยินอะไรมา คุณต้องใช้การพูดคุยและปรับความเข้าใจกันก่อน ก่อนที่จะมาทะเลาะกันแล้วให้เขาง้อหรือให้เขาเคลียร์ มันควรเป็นการพูดคุยถามกันด้วยเหตุผลมากกว่าอารมณ์ เพราะฉะนั้นถ้าคุณอยากไปต่อคุณต้องเปลี่ยนตัวเองด้วยนะคะ ตัวคุณกับเขายังมีอนาคตร่วมกันนะคะ คุณกับเขาอาจจะเป็นเนื้อคู่กัน อาจจะเป็นคู่ soulmate คู่ twin flame หรืออะไรก็ตาม แต่คุณกับเขายังมีอนาคตร่วมกัน อนาคตที่จะผสานเป็นหนึ่งเดียว ผสานความแตกต่าง ผสาน ทำให้ระยะทางที่มันเป็นปัญหาตอนนี้เข้ามาใกล้กันมากขึ้น ดังนั้นจ๋ามั่นใจนะคะว่าสุดท้ายคุณกับเขาจะต้องได้กลับมาในความสัมพันธ์นี้อีกครั้ง เพราะในตอนนี้ในขณะที่คุณอยู่ได้ดีจ๋ารู้สึกว่าคุณอยู่ได้ดีมากในตอนนี้ แต่ตัวเขาเองเขาเป็นคนที่โหยหาคุณมาก เขาคิดถึงความสัมพันธ์ที่มันจบลง คิดถึงคุณ คิดถึงคำพูดครั้งสุดท้ายที่พูดคุยกัน มันไม่มีอะไรเลยที่ทำให้เขา move on จากคุณได้ ไม่ใช่แค่คุณที่ move on จากเขาไม่ได้ ตัวคุณถึงแม้ว่าจะอยู่ได้ดีแล้ว ไม่จำเป็นต้องมีเขาก็ได้ แต่คุณก็ยังรักและยังคิดถึงเขาอยู่ เขาก็เช่นกัน เขาก็ยังคิดถึงและโหยหาคุณอยู่เหมือนกัน และไพ่ใบนี้ค่อนข้างชัดเจนนะคะว่าในวันที่เขาปลดล็อกจัดการอุปสรรคปัญหาต่างๆของเขาได้แล้วและเขากลับมา คุณก็จะให้โอกาสเขาอีกครั้ง เพราะเหมือนที่บอกคุณยังรักเขา คุณยังไม่สามารถพาตัวเองออกจากความรักและความคิดถึง และความสัมพันธ์ระหว่างคุณกับเขาได้ ดังนั้นในวันที่เขากลับมาขอโอกาส จ๋ามองว่าคุณจะให้โอกาสเขาอีกครั้ง และการกลับมาครั้งนี้มันจะเป็นการร่วมมือร่วมใจกันของคนสองคน ที่จะปรับจูนเข้าหากันเพื่อจะแก้ไขปัญหาต่างๆ เพื่อให้ความรักทั้งสองคนมันไปต่อได้ คุณทั้งสองคนจะเป็นไฟที่ลุกโชติช่วง คุณจะกลับมาเติมเต็มกันและกัน การกลับมาในครั้งนี้หลังจากที่เขาปลดล็อกอุปสรรคปัญหาต่างๆ และกลับมาทำทุกอย่างให้มันดีขึ้น รวมถึงตัวคุณก็มีการปรับเปลี่ยนพฤติกรรม ปรับเปลี่ยนอารมณ์ ใช้เหตุผลในการพูดคุยกันเหนืออารมณ์ และไม่เป็นแบบเมื่อก่อน จ๋ามองว่าการที่เขาโหยหาคุณคิดถึงคุณในช่วงเวลาที่ห่างกัน และการที่คุณปรับเปลี่ยนตัวเองได้ มันจะทำให้การร่วมมือร่วมใจกันแก้ไขปัญหาเป็นไปได้ด้วยดี และมันจะเติมไฟรักระหว่างคุณกับเขา ทำให้คุณกับเขาสามารถมองเห็นหนทางแก้ไขปัญหา และหาจุดร่วมที่จะช่วยกันแก้ไขปัญหาและกลับมาใช้ชีวิตด้วยกันได้อย่างดี แต่สุดท้ายทุกอย่างอยู่ที่ตัวคุณนะคะ ว่าคุณจะเลือกทางไหน คุณจะเลือกให้โอกาสเขา หรือจะเลือกให้โอกาสตัวเอง คุณมีสิทธิ์เลือกได้ แต่ถ้าจากตามหน้าไพ่ที่เปิดขึ้นมาทั้งหมด ตัวเขาจะเป็นคนที่แก้ไขปัญหาต่างๆ และปลดล็อกปัญหาและอุปสรรคปัญหาต่างๆ ระหว่างคุณกับเขา เขาอยากกลับมาเติมเต็มความรัก เพราะเขายังคิดถึงยังโหยหาคุณอยู่ และจ๋าก็มองเห็นว่าจริงๆ คุณอยากให้ เขากลับมาจับมือคุณเดินฝ่าฟันอุปสรรคปัญหาต่างๆไปด้วยกัน แต่บทสรุปสุดท้ายมันจะได้ไปต่อหรือพอแค่นี้มันอยู่ที่ตัวคุณเป็นคนตัดสิน คุณเป็นคนเดียวที่รับรู้อารมณ์ทุกอย่าง สัมผัสทุกอย่างของความรัก ความเจ็บปวด ความเสียใจ และความดีใจ ดังนั้นสุดท้ายแล้วคุณสามารถเลือกได้ว่าคุณจะให้โอกาสหรือพอแค่นี้ นี่คือบทสรุป topic ของเราในวันนี้นะคะ ต่อไปเรามาดูกันนะคะว่ามีธาตุใดราศีใดบ้างที่มีโอกาสตรงกับคลิปนี้ 80-100% นะคะ ถ้าคุณมีธาตุและราศีดังต่อไปนี้ คลิปนี้มีโอกาสเป็นของคุณ 80-100% ค่ะ ชาวธาตุไฟราศีเมษสิงห์ธนู ชาวธาตุดินราศีพฤษภกันย์มังกร ชาวธาตุน้ำราศีมีนกรกฎพิจิก คนที่เกิดวันที่ 6 16 26 คนที่เกิดวันที่ 5 15 25 คนที่เกิดวันที่ 13 23 ถ้าใครคิดว่านี่คือพลังงานของคุณ คอมเมนต์รับพลังงานกลับไปนะคะ และรบกวนฝากกดกระดิ่งกดติดตามเป็นค่าครูให้จ๋าด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ